โรยให้ทั่วค่ะพี่ปัน ใส่ไปเลยค่ะลูกใส่ไปเลย อ่ะ อีกกระถางนึงค่ะ อืม
นี่คือเนื้อ
กระจายค่ะให้กระจายลูก ได้แล้วใช่ไหมคะ อ่ะแปะค่ะอันนั้นคืออะไรคะ รดน้ำ
รดน้ำ
อันนี้แปะไม่รดน้ำใช่ไหม
อืม เอ่อ
อันนี้คืออะไรรดน้ำ อันนี้ไม่รดน้ำอ่ะต่อไปค่ะ น้องปันจะให้แสงอันไหนสีไหนคะ อ๋อแปะเลยค่ะ แล้วก็ไม่ให้แสง ไม่ให้แสงอยู่ไหนคะ โอเคยกมาเลยค่ะพี่ปันยกมาวางตรงนี้เลย
ไป
พี่ปันใช้ ถัง ครอบไว้นะคะอ่ะเลื่อนดีๆเลยค่ะ เลื่อนอีกนิดนึงลูก โอเคอันนี้คือเป็นแบบไหนคะไม่ให้แสงใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะค่ะแล้วก็ไปยกอีกสองอันมาค่ะ ค่ะ
แน่นะว่ามันจะไม่มี
อัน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 ไหนรดน้ำคะ
อันนี้ไม่รดน้ำ
โอเคอันรดน้ำค่ะ
แน่นะแน่ว่าจะไม่มีใครไปเอาเอามันมารดน้ำอ่ะ
ค่ะค่ะ ไหนคะนั้น
อันนี้รดน้ำ
เอาวางเลย โอเค
นี่คือผลงานทดลองของการปลูกพืชแบบให้แสงนะครับ
อืม
แล้วเราจะมาดูว่าแบบไม่
ให้แสง
แบบไม่ให้แสงเป็นยังไง เดี๋ยว
ไม่ให้ไม่ให้แสงสีของใบเป็นยังไงคะ
สีซีด
อ่าสีซีดออกสีเหลืองๆใช่ไหมคะ
ครับ นี่คือผลการทดลองของแบบให้น้ำกับไม่ให้น้ำนะครับ
อืม ค่ะ
และก็แบบไม่รดน้ำครับ
ครับ